สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นชัดกันไหมเอ,อ่ยตรงไหนจะชัดบ้างตรงนี้ไหมอขออภัยในความผมเดยนะคะอ่ะตรงนี้ละกันเนาะนะคะทุกคนขาอ๋ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอภัยนะคะแป๊บบนึงขออภัยก็โอเคอ่ะตรงนี้ละกันนะตรงนี้เนาะตรงนี้นะ,ะอ่าโอเคค่ะสวัสดีค่ะทุกคนขาอ่าปุ้ยนะคะอ่าเป็นแม่ทัพแม่ทีมลายใหญ่อู่ทองสุพรรณบุรีแม่ทัพแม่ทีมอะไรเอ่ย โมด้พีค่ะอันนี้ก็คือแกาแฟนะแล้วก็ยข้างล่างนี่ค่ะนี่ค่ะแกาแฟนะคะเห็นกล่องกาแฟนึนไหมนะคะเราแอบแอบกินนะคะอ่าวันนี้จะมาเมาเรื่องของนะคะจะมาเมาเรื่องของกาแฟนะคะทำไมต้องเป็นเอสพรสโ์กาแฟนะคะตัวปุ้ยเองตัวปุ้ยเองเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากๆวันหนึ่งสี่แก้วห้าแก้วนะคะ เอสพัดเลยแต่ถ้าตัวอื่นน่ะถ้าตัวอื่นเลยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างตามแล้วสะดวกซื้อหรือเป็นซองหรือเป็นชงอย่างเงี้ยอุ้ยจะกินได้ไม่เยอะอุ้ยจะกินได้ไม่เยอะเพราะว่าน่าจะด้วยความแรงของคาเฟอีนถึงแม้จะเป็นทีอินวันก็แล้วแต่นะคะคิดดูนะคะคิดดูนะว่าความทีอินวันน่ะน้าตาลเยอะไหมไขมันทานเยอะไหมนะคะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะซึ่งตัวอุ้ยเองเนี่ยคนที่ชอบกินกาแฟ แล้วพอปุ้ยกินในเรื่องของน้ําตาลเยอะมากๆไขมันทานเยอะมากๆปุ้ยก็จะมีโรคประจําตัวตามมาอาจจะเป็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะนอนน้อยป่วยบ่อยผมร่วงอันนี้ก็คือเกิดมาจากน้าตาลนะคะน้าตาลแล้วก็คาเฟอีนเยอะมากๆส่วนกาแฟเอสเพรสโซาแฟที่ปุ้ยกินอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่มีแค่3%ปุ้ยก็เลยสามารถกินได้3-4ช่องบางทีกิน4ทุ่มบางทีกินตี2เพราะว่าเราหิวบางทีเราอา่า แฟนปุ้ยเล่นดนตรีเนาะไปไปไปเล่นดนตรีแล้วกลับมาทุกคนกินข้าวไหมกินค่ะแล้วทีนี้มันไม่อิ่มใครเป็นบ้างกินอาหารหลักกินอาหารเยอะๆยแล้วมันไม่อิ่มก็มีบางคนจะตบ้ายด้วยผลไม้บางคนตบท้ายด้วยนมบางคนตบท้ายด้วยขนมหวานหรืออะไรแล้วแต่แต่ปุ้ยเนี่ยตบท้ายด้วยกาแฟเพราะว่าอะไรกาแฟของปุ้ยเนี่ยมีคาเฟอีนแค่สามเปอร์เซ็นตไม่มีไขมันฐานความหวานใช้นะ้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะก็ตอบโจทย์ ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของปุ๋ยตอบโจทย์สําหรับที่สูงวัยก็คือ40แล้วเนาะตอบโจทย์ในเรื่องของกลัวอ้วนนะคะแล้วก็คือพอยิ่งอายุเยอะระบบอ่าระบบผ่อผานเรื่องไขเมือไขมาอะไรเงี้ยระบบย่อยระบบอะไรของเราเนี่ยมันจะทํางานชา้านะคะจะทํางานชา้าก็เลยทําให้ปุ๋ยเนี่ยต้องหาอะไรที่เป็นธรรมชาติหาอะไรที่เป็นดูแลตัวเองซึ่งเอสพาร์ตฟาตอบโจทย์ปุยมากๆก็คือแค่2องบาทเองทุกคนนะ เราชอบคิดว่าหุยมันแพงกล่องละ2อ0อดสิบทุกคนมีสิบเจ็ดซองสิบเจ็ดซองก็ตีเป็นอ่าซองละสิบเจดบาทนะคะซองละสิบบาทแค่นั้นเองสองอ่สอง0 280สองปดเนาะตีสองละบ็บาทเพราะมีสิบเจดซองนะคะทีนี้เราบอกว่าหุยกาแฟาทีุ่้ยกินในทุกๆวันอะ่ะอย่างอย่างอ่าที่เป็นถุงถุงมัดมัด,มดก็อ่าเท่าไหร่นะ ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิยี่บห้าิบห้ายี่้าถ้าเป็นแก้วแก้วที่เรากินก็สามสิบห้าห้าสิบห้าิห้าอะไรใช่ไหมของปุ้ยแก้วสิบเจ็ดบาทนะทุกคนสิบเาทปุ้ยกินทั้งวันกินทั้งวันถ้าแก้วละห้าสิบห้าบาทกินได้แก้วเดียวเสียดายตังค <laughs> นะ,คะต้องขอบคุณขอบคุณแบรนด์โบต้าพีที่ทำกาแฟที่ตอบโจทย์สำหรับชีวิตปุ้ยมากๆไปแล้วนะคะบ๊ายบาย